ค่ะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานแถลงข่าวนะคะที่ 8 มิถุนายนนี้นะคะ โดยเป็นแคมเปญที่จัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 2 แล้ว โดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทย แล้วก็ชาวต่างชาตินะคะให้เข้ามาท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานคร และก็ตอกย้ำภาพลักษณ์ของย่านราชประสงค์ในฐานะแลนด์มาร์คด้านศิลปะ
กิจกรรมที่หลายท่านกำลังรอเฝ้าดูเฝ้าชมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้มีอะไรแปลกๆใหม่ๆ เดี๋ยวทางคุณกรหรือทางคุณยุทธก็ตามมานะครับ คงจะพูดถึงเรื่องรายละเอียด งานนอกเหนือจากเป็นส่วนที่ช้อปปิ้งแล้วเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของศิลปะต่างๆนะครับเป็น
Feedback ที่ดีนะคะแล้วทำ
ค่ะ
survey ว่า ประชาชนเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติที่มาในย่านเราเนี่ยก็สนุกมาก
ค่ะ
เราก็อยากเห็นอีก
ปีที่แล้วนะครับ ทุกคนอยากจะให้มันตื่นเต้นหวาดเสียว ปีนี้ได้ตื่นเต้นหวาดเสียวแน่นอนครับ
ของขวัญที่ทางย่านเกสรทางการท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็ทางคุณยุทธนะครับ อยากมอบให้เป็นของขวัญ กับ
เป็นแนว คือจะมีกลิ่นของความเป็น street art อยู่ เพราะว่าคือเราไม่ต้องเข้าไปเพื่อดูงานศิลปะในแกลเลอรี่หรือว่าพิพิธภัณฑ์อะไร อันนี้คือคนเดินทำงานเดินไปเดินมาเนี่ย สามารถแวะชมได้